สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชม แอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้ก็จะมาติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ของปู่นาคราชมันสั่งขึ้นใหม่นะคะท่านผู้ชม เพื่อเขาอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้นะคะ ในงวด วันที่25นะคะ ก็คือมือนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ไปเบิ่งติดตามเบิ่งนะคะว่าเลขธูป ปู่นาคราช อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมจะไปก็ไปติดตามเบิ่งนำกันนะคะว่า มือนี้เลขธูปปู่จะได้ตัวใดนะคะ นี่นะคะ คุณยายเพิ่นกำลัง จุดธูปขอเลขปู่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เพิ่นก็ ปู่นาคราช
บอกท่านผู้ชมเนี่ยนี่กอไม้แล้วนี่
ก่อไม้ขึ้นมาอีกนะคะท่านผู้ชม สาธุเด้ออีปูมือนี้
<laughs>
โค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนามือนี้เด้อปูไปเหยียบไว้ให้ลูกให้หลานในเด้อ
เอาคักๆคือปูเด้อ ไปเหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้ว่าที่25ได้หนิปูเอ้ย
นะคะ ไปให้คุณยายเพิ่นขอ
ถือทั้งสามตัวนะปูเอ้ย
บอกเพิ่นเอา3ตัวจังๆเลย ให้ป้าจุดเทียนใหญ่บ่
เทียนไงก็จะว่าจุดให้เพิ่นเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ให้คุณยายเพิ่นมาขอนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ มีคำหมากคำพูดนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อนะคะหวย ปู่นาคราชของเฮามือนี้นะคะโค้งสุดท้าย ก็อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะคะมือนี้ แอดมินก็เลยมาติดตามนะคะปู่นาคราชของเฮานะคะท่านผู้ชม บ่ได้มาโดนแล้วนะคะ
เพิ่นก่อใหม่
โอ้ยเพิ่นกอนี่ขึ้นไม่ตัวนี่
เพิ่นก่ออีกแล้ว
อุ้ยเอ็ดเล่เพิ่นอ้าปาก
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ยังอ้าปากเนาะ
เออเหม็นอีหลี
กอขึ้นไม่นะคะเป็นก็ยังอ้าปากเนี่ยท่านผู้ชม
เออเนาะ
เพิ่นหันออกไปทางคำชะโนดทางทิศตะวันออกว่าเธอ
แม่นเนาะ
มีโชคมีลาภเด้อปู่ จะได้ซื้ออันเครื่องของไหวมาให้นี่เด้อลูกหลานก็จะได้มีกำลังใจ
หมากไม้ก็ว่าท่านใดมาให้กินถือคนละปู
มาหาอันทายเนาะ
ได้แต่ของหวาน
นะคะท่านผู้
ได้แต่ของบาทมา ดิ่งมาให้ลูกให้หลานเด้อหวยลาวพัฒนาเด้อบัดนี้
มือนี่ละวันที่
ให้ท่านผู้ชมเห็นน้ำเด้อท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นคักๆปู
บอกคน บอกคนไปเหยียบไว้ให้ในแปะปะ
ไปเหยียบไว้เด้อปูเด้อ
บอกวันที่เพิ่นนำแน่
หวยลาวพัฒนาวันที่25มื้อนี้ตัวเนาะ ขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวเด้อปู
เพิ่นสร้างใหม่แต่เก่าเพิ่นให้สู่เฮาเด้อเห็นบ่
ปูสั่งขึ้นมาอังสีปูก็ให้ถืออยู่เด้ล่ะ
อัน มื้อนั้นเพิ่นสร้างขึ้นมาออก2 เกียรติเนาะเต็มๆมื้อนั้น
เด้อปูเด้อ
อืม
งวดมื้อนั้นนะคะท่านผู้ชมจำได้บ่นะคะ
แอดเขียวเบิ่งเนี่ย เห็นตัวใดนั่นมองเพิ่นขึ้นไหม
มองคนขึ้นใหม่บ่เอาให้ท่านผู้ชมเพิ่นซองมันก่อนเด้อเพราะว่าอาจจะมีโชครับกันก็ได้
เออแอดเขียวเห็นตัวหยัง ข้อยเห็นคือจังเลข7 7หยังแอด เจ้าเห็นตัวหยัง
โอ้ยบ่เดี๋ยว
ซอยกันเบิ่งนะคะ
ซอยกันเบิ่งเด้อ
ปูหาปูหา
คุณยายจุดธูปหรอบ่จุดธูปให้ท่านผู้ชมเพิ่นแหน่
จุดธูปแล้ว
บ่ธูปเป็นตัวเลขไหม
ใส่ล่ะ ใส่
โอ้
ทูบตัวเลขไหม
ธูปตัวเลขบ่ท่านจุด
ธูปตัวเลขปู่เพิ่นแม่นแท้ๆเด้
เออเนาะ
จุดที่มื้อ
อ
แม่น
นี้เฮา
ถ้าจังลูก
ให้ตรงกันเด้อ
สร้างใหม่แล้วนั่นสร้างก็มาสร้างใหม่แล้ว
ส้มจะเป็นแนวทางบ่ได้ลงทุนหลายนะคะ
นี่นะคะรอเลข
ฟันตัวเดียวเลย
เบิ่งเอาตัวเลขน้ำเพิ่นเนี่ยนะเพิ่นเฮ็ดขึ้นไหม
ตัวเลขคิดตันแม่ป้าจะเห็นตัวใด
ก็คืองามแต่จังว่าเบิ่งก่อน
เบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมยายเพิ่นว่าซองไปซะก่อน
เบิ่งสักก่อนเนาะ
ผู้ใดเห็นตัวใดเนาะท่านผู้ชม
จะได้ก็ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปู่เด้อ
กะเบิ่งเอาเด้ อแต่เก่าหม่องเพิ่นสร้างใหม่เลขธูปก็เข้าดีนะคะ ไตหยาบๆอยู่พุ่นน่ะ
มันคือดำคือซ้ำงามแผ่นดินเพิ่นเนาะ
กะอัน ที่นี่ก็ไปเบิ่งใส่กันก่อนนะคะว่ากับเลขอันแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมจะเข้ากันบ่นะคะเราก็ต้องไปหานะคะหลายๆหม่อง
ดำดำซ้ำซ้ำ ดำดำซ้ำซ้ำ
เพื่อว่าอาจจะมีโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะให้คุณยายเพิ่นลูบกันเด้อ
แต่เก่ากันเสียง
เนี่ยค่ะผู้ชมชมไปก่อนนะคะรอเลขถูกปูกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้คือเลขเจ็ดอันนี้คือเลขแปด
บ่
นี่เลขเจ็ดนี่เลขแปดนี่
78ค่ะท่านผู้ชม ยายเพิ่นเบิ่งให้นะคะ
นี่เจ็ดนี่แปดนี่แปด เบิ่งเป็นยัง เป็นคือขอดมานี่
เมื่อนั้นคุณยายอันงวดสุดท้ายมาเอาคุณยายก็เห็นเลข8ได้หลายก็มี8เนาะ
นี่คือเจ็ด
นะคะท่านผู้ชม
เจ็ดแปดนี่เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขแปดนี่เจ็ดแปดนี่
78 เด้อยายว่า 78 นะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่
เอาเข้าไปคือเห็นบ่คือหมู่
78ยายเห็น
นี่แอดมองอยู่นี่ก็ว่าเป็น7เด้อนี่
ป้าเลข8หลายหลายมื้อนี้
แอดเขียวสร้างว่าแถนอบัดนี้
มาเบิ่งเด้อแต่เก่าฉันเห็นตัวเดียวเข้าตลอด
นี่เลขเจ็ดนี่เลขแปด
อ้าวอ้าว
นี่เห็นเป็นแปดเป็น
เป็น
มือคือ
โคตรไป
แนวทาง
เป็นจังซี่
ยังสิ
เด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะโค้งสุดท้ายเลขถูกนะคะก็มีเลขถูกปูนี่ล่ะกับเลขถูกเมตะเคียนนะคะแอดเขียวป
อย่าฟ้าวเด้อ
ให้ลูกให้หลานเห็นคักๆปู่
าดติโท
ให้ลูกให้หลานเห็นคักๆเอา
เอาสิแมนหรือบ่แมนเด้อบัดที่นี่
ก็ซองเบิ่งนำกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเอมินเห็นคือเห็นเลข58เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แปลกว่ะ
จังสิแมนบ่แมนเด้อนี่
เห็น 58
เพิ่นหาแปดเพิ่นหนึ่ง
5787ปฏิโทคือ4ตัว5787แมนบ่เนาะคือบ่ไก่ <laughs> คือบ่ไก่ สู่ ท่านผู้ชมค่ะ
เจ็ดแปด
เอา สี่ตัวเด้อตัวบักใหญ่ท่านผู้ชมค่ะเอาดู
เอา
ไปน้ำกันเนาะ
คุณ
เลข
บางคน
ทูบ
ธูป
เพิ่นอาจจะมีเส้น
คุณทูบไปทางไหนคือว่าท่านเห็นตัวมาคุณทูบเอ้ยมาเด้อปุย ดึงไม่เห็นเด้
พี่ป้าสี่ท่านผู้
อ
ปูค่ะ
ชมเพิ่นเบิ่งแล้วบ่เลข8ยังได้หลายเด้อ ใส่สีเบิ่งเนี่ย
อะไรอยู่แปดแปด
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้รับชมนำแหน่
แปดบ่
บางคนเขาเจ้าก็เบิ่งบ่เป็นก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อาศัยบุญบารมีเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
ดูเป็นน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่
แปดนะเบิ่งก่อนปุย ให้ลูกไปร้านเห็นเลยค่ะ
แต่ว่าเลข8 หลายหลายนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้เต็มอยู่
เดี๋ยวไปประกาศมาจดก่อนเด้อ
แปดลาย
มีแต่8นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าเห็นขาเขียนแน่อยู่
แต่ผู้ขา
มีเจ็ดมีแปดมีห้าไปนี่ล่ะเนาะ
7 5 7 6ก็ได้ 7 5 8 7 7 6
ห้าก็หลายอยู่
หาเนาะ
8 7
ห้าก็หลายอยู่
ให้ชมมาให้ชมอันก่อนท่านผู้ชม
นี่ห้านี่ห้า
ให้ชมปูนาคราชกันนะคะ แต่ว่ามือนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นปากอ้าขึ้นไปทางพุ่นละเธอ
เออ
แต่ละเฮ็ดอ้า
แม่น
อ้าพุ่
ไปใส่ละ
นั่นเด้นั่น
นอ้าปากซาวา
สู
เด้นั่นเด้อ่ะ
อยู่หันไปทางพุ่น
โอ้
โอ้เปิดถึงจะเป็นอย่างจำสิ่ง
โอ้อ้าไปทั้งอันคำสนด
เอา เบิ่งว่ามื้อนี้มันคือจังเห็นเลขคักแถบาดนี้มาเบิ่งกันนะแม่ป้าอยู่ในกล่องข่อยพี่เพ่เพ่อยู่ปลาย
อ้าคือบ่มี
ใส่ล่ะ
จอมพี่มาเบิ่ง แม่นบ่นี่
ตัวใดแอดเขียวเลยนะ
นี่ซื่อนี่
เจ็ดบ่ คือเลขเจ็ดบ่
เออ เอา
ไว้เลข4 มาแล้วถูก
คือเจ็ดหยัง เจ็ด
รอเลขถูกเบิ่งใส่กันเด้อท่านผู้ชมนะ
เจ็ดอย่างน้อ 78บ่ปูปวกกับแปดเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ปวกกับเป็นแปดอยู่แล้ว
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อท่านผู้ชมค่ะ
78 78 78 78
มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมกะ เป็นธรรมดานะคะ ของเฮานะคะ
เห็นสี่แล้วเว้ยบัดที่นี่
อ่ะแอดเขียวเห็นตัวใดก็เขียนลง อ่ะ
เดี๋ยวอันซองมึงคักๆก่อนงวดนี้ฉันบ่ทันมั่นใจปานใด ซองแต่ว่าฉันเห็นอยู่นี่นี่เลขอีหยังนี่สามหมางกลางอีหยังนี่
เบิ่งซอยกัน
เลข73บ่วะเป็นจังซั่น เลข53
เอาปูเอ้ย
คุณยายเพิ่นสิเปียงใส่ละเด้อท่านผู้ชมซองมึง
บางคนก็มีเส้นนะ
นี่เพิ่นขึ้นใหม่ๆเบิ่งมันมางามแต่
เออนี่แหละ นี่เด้
ทางเพิ่นบัดขึ้นใหม่นะคะท่านผู้ชม
นี่เด้เออ ก็เลยเห็นนี่
เห็นโตว่าเพิ่นบ่เฮ็ดโตเห็นบ่
นี่ นี่เด้เห็นสี่ตัวนี่
บ่
เออ เนี่ย ประมาณนี้
คืองามแต่เนาะ
เดี๋ยวรอเลขถูกเนาะ
เออ
อ่ะ ชมเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ แนวทางเนาะ
แต่ว่าคุณยายเพิ่นเห็นเป็น87นะคะท่านผู้ชม78ว่ายายเห็น
เออ
ก็คือกันเลย
ยายเห็น78นะคะท่านผู้ชมเพิ่นซี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ
นี่
อันนี้ก็เป็นฝากตัวเลขอินซี่เพิ่นท่านผู้ชมเบิ่งนะยาย
ขนาด คนละด้านนะยังเห็น
นี่แหละ
ค่ะเพิ่น
คือกัน
นี่เจ
ให้โชคเพิ่นขึ้นให็ม่เด้อมื้อนี้เพิ่นก่อขึ้นใหม่นะคะ
ดนี่เจ็ดนี่แปด นี่
นี่
แต่
เจ็ดนี่
7นี่
ยาย
แปด
8นะคะ
โอ้แปดตัวบักใหญ่เนาะ
แต่ว่า8เต็มพ่นอยู่มื้อนี้ บ่ได้วิ่ง8รูด8ซะบ่
โอ้
โลดกัน
แต่เก่าแอดมินบอกบ่ค่อยผิดพลาดเด้
เออแอดเขียวแต่เก่าเพิ่นเห็นเนาะงวดนั้นก็เห็นหยังก็
ฉันหลุดนั่น
เออเนาะ เพิ่นก็มีเส้นเด้อค่ะ
ก็
แอดเขียว
ตามความมันเห็นนะคะท่านผู้ชม
เออ
ก็รอเลขถูกปูซะก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะ
สลับกัน
นี่นะคะท่านผู้ชมกะ รอเบิ่งเลขถูกปูคือเป็นเลขแปลกๆเนาะเป็นจางๆนะคะท่านผู้ชมเป็นจังใดบุนี่ นี่นะคะลงตัวหน่อยขนาดก่อน ใส่ละ
โอ้ขอว่า
นี่มันสิอยู่ในล็อกนี่เลยเลขไปอยากได้
ที่เถียเพิ่นเฮ็ดสูตร
โอ้ย สี่อย่างคือเป็นจังสันเดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะเบิ่งใกล้ๆกัน
ตัวใดละแม่
011
นั่น
โอ้ย มัน 451หรือ401นะคะท่านผู้ชมคือบ่ชัด
4นี่เด้ 401
ซื้อในวงการนี่เลยเลขเบิ่ง
401นี่เด้เข่าตัวนี้401ยายน้อย
กูสิซื้อจังซี่เด้อ
อย่าเฮ็ดอันนี้เขาสิเฮ็ดให้คนเบิ่ง
401นะคะท่านผู้ชมบางทีหนึ่งมันคือเลขหาจางจาง
เขาสิเฮ็ดให้คนเบิ่ง
สู้ก็เขียนหน้าใหม่ตัว
เขียนแล้วไม่จังเห็นบ่มีเลย
นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเลข
นี่อยู่
คือเลขหากับบ่แมนนะคะคือเลขศูนย์บ่ อุ้ยหาอีหลี451คือ401อยู่ท่านผู้ชมมีสองอย่างแปลกๆนะคะ
นั่นแหละ ข่อยว่าอยู่401นี่เข้าสูตรเลยยายน้อยเจ้าสิหูความ
451 401นะคะท่านผู้ชม ก็ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะคะท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อให้แอดมินนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่พิจารณาเด้อเป็น
451
พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมมันเป็นคือหาคือศูนย์นี่แหละเป็นล่างๆนะคะท่านผู้ชม
แนวทางเด้อ เนาะ
เป็นล่างๆเป็น
เพิ่นให้ปริศนาเนาะ
เพิ่นให้ปริศนามาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเลขถูกนะคะก็เอาเป็นว่า451หรือว่า401ก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขอยู่ในจอมปลวกนี่เพิ่นเห็นเป็นเลข78นะคะท่านผู้ชม
ปริศนานะคะ อืม อืม
87นะคะ ให้ท่านผู้ชมมองสักก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
นี่เลขเอาอะไรไปปะ นี่นะคะเลขถูกปูนะคะ451นะคะแล้วก็87แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นคือ401นี่แหละ แต่ว่าบางแล้วแต่โชคตลาบตะดวงเด้อนะคะเบิ่งเอามื้อนี้ปูเพิ่นกะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม
มื้อนี้ละมื้อที่โชคสิลาภ
มือสิมีโชคมีลาภคุณยายเพิ่นว่านะคะ
มื้อสิได้ มื้อนี้ละมื้อสิได้น้ำปูปูก็สั่งขึ้นมาใหม่แล้ว
เป็นเลขจางๆยังไงบุนี่นะคะบ่เห็น
อืม
ปูก็สั่งขึ้นมาใหม่แล้วว่าทินให้ได้เด้อปูเอ้ยสั่งขึ้นมาก็ได้
เอาแต่ว่าเลขแม่ตะเคียนตัวศูนย์เด้อ
ติ
690 590
เดี๋ยวออกตัวเก่าก็ได้ดีเด็กสิบอก
สวัสดีค่ะนะคะ